สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักภาษา XML กันนะครับ ภาษา XML เป็น format ที่อธิบายถึงรายละเอียดของโครงสร้างและแบบของข้อมูลเป็นภาษาหรือชุดคำสั่งเกี่ยวกับข้อมูลบนเว็บที่ให้การพัฒนาและมีศักยภาพในส่วนของโครงสร้าง ข้อมูลจากหลายแอปพลิเคชันนำมาเสนอบนเครื่องเดสก์ท็อปด้วย XML จะทำให้การจัดการข้อมูลหรือเรียกใช้ข้อมูลจากแอปพลิเคชันต่างๆ จะเข้าสู่มาตรฐานเดียวกัน XML จะเป็นส่วนหนึ่งของ HTML ซึ่ง XML จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับ HTML เป็นการกำหนดแท็กต่างๆ XML จะเป็นส่วนหนึ่งของ HTML ซึ่ง XML จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูล เช่นชื่อเมือง อุณหภูมิ ความกดอากาศ ส่วน HTML เป็นการกำหนดแท็กต่างๆ ที่จะทำให้ข้อมูลแสดงออกมาในรูปแบบไหน ซึ่งข้อมูลจะสามารถแสดงออกมาได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตารางหรือแท็กธรรมดา ขึ้นอยู่กับการกำหนดของ HTML และในปัจจุบันนี้ด้วย XML จะมีการให้รายละเอียดของเนื้อหาเอกสารที่เรียกว่า Document Type Definition ที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเอกสาร ว่าจะแสดงหรือซ่อนส่วนไหนของเอกสาร เรามาดูประวัติของภาษาโปรแกรม XML กันนะครับ ต้นกำเนิดของภาษา XML มาจากภาษา HTML Standard Generalized Markup Language ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรมและหน่วยงานต่างๆ ในสหรัฐอเมริกา ภาษา HTML นั้นเกิดขึ้นในสถาบันวิจัยของ IBM ประโยชน์ของภาษาชนิดนี้คือการสร้างเอกสารต้นฉบับขึ้นมาแล้วสามารถเปลี่ยนไปตามรูปแบบการนำเสนอต่างๆ ได้หลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนเป็นเอกสารเพื่อป้อนให้กับ เครื่องพิมพ์ในโรงงาน หรือเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลทางเทคนิคระหว่างบริษัทในแวดวงอุตสาหกรรมและการผลิตต่างๆ อย่างไรก็ดี ภาษา HTML มีความซับซ้อนและจะต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงในการนำมาใช้งานจริง ค่าใช้จ่ายที่ว่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งจากการประมวลผลเอกสาร HTML ที่มีความซับซ้อนนั่นเอง ในปี 1996 กลุ่ม W3C ได้พยายามออกแบบภาษาที่รวมเอาคุณสมบัติที่ดีของภาษาสองภาษานี้ไว้ด้วยกันคือ 1. ความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพของ HTML 2. ความแพร่หลายเป็นที่ยอมรับของภาษา ในที่สุดจึงได้คิดค้นออกมาเป็นภาษา XML โดยภาษาชนิดนี้ได้ตัดคุณสมบัติบางอย่างของภาษา HTML เพื่อลดความซับซ้อนและเหมาะกับเทคโนโลยีเว็บตามแบบฉบับของภาษา HTML นอกจากนี้ยังประมวลผลด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ง่าย เพราะสร้างตัวแปลภาษา parser ได้ง่ายกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่าตัวแปลภาษาของภาษา HTML และสืบเนื่องจากการเป็นส่วนหนึ่งของ subset ของภาษา HTML ดังนั้นเอกสาร XML ยังมีความเข้ากันได้กับเอกสาร HTML ด้วย ดังนั้นองค์กรที่ตั้งแต่เดิมมีระบบการทำงานที่รองรับภาษา HTML ก็สามารถนำเอกสารมา ไปใช้ได้โดยไม่มีปัญหาในด้านต้นทุนที่สูงอีกต่อไป รวมทั้งรองรับเทคโนโลยีเว็บด้วย ความแตกต่างระหว่างภาษา XML กับ HTML ภาษา XML นั้นจะใช้ในการระบุความหมาย Semantic และโครงสร้างของเอกสารอย่างเป็นระบบ แต่ถ้าจะนำไปแสดงผลก็จำเป็นต้องอาศัยความสามารถของภาษาอื่นๆ เช่น HTML หรือ XHTML ด้วย โดยการนำภาษา XML มาเสริมเนื่องจากภาษา HTML มีข้อจำกัดและข้อด้อยบางประการ ข้อแตกต่างระหว่างภาษา HTML และ XML ที่ยกตัวอย่างมานี้ 1. เน้นเฉพาะการแสดงผลเป็นหลัก ภาษา HTML นั้น การเชื่อมต่อหรือประยุกต์กับงานประยุกต์อื่น ที่มีความต้องการพิเศษบางอย่างเป็นไปได้ยาก ถึงแม้ว่าจะมีการปรับปรุงแล้วก็ตาม ส่วนภาษา XML นั้นเป็นงานที่จะนำไปประยุกต์บนอินเทอร์เน็ต โดยใช้ดูเอกสาร XML ได้ง่าย สะดวก และได้ผลดีเหมือน HTML สถานภาพการใช้งาน XML ในปัจจุบัน ปัจจุบันมีการใช้งานอยู่ เพราะภาษา XML นั้นใช้ประกอบการอ่านไฟล์ เช่น Document รูปแบบและนามสกุลไฟล์เหล่านี้จะนำไปใช้กับ Microsoft Word Microsoft Excel และ Microsoft PowerPoint บทความนี้จะกล่าวถึงประโยชน์หลักของรูปแบบดังกล่าว พร้อมทั้งอธิบายถึงนามสกุลไฟล์ ตลอดจนวิธีใช้ไฟล์ Office ร่วมกับบุคคลอื่นที่ใช้ Office เวอร์ชันก่อนหน้า ข้อดีและข้อเสียของภาษา XML ข้อดีมีความยืดหยุ่นในการใช้งาน เนื่องจากแท็กที่เป็นคำสั่งของ XML นั้น สามารถเพิ่มเติมได้ตามความสามารถของผู้ใช้ 2. สามารถประกาศรายละเอียดของข้อมูลที่เก็บได้ ข้อเสียของ XML นั้นคือไม่เหมาะกับไฟล์ XML ที่มีขนาดใหญ่ โดยเฉพาะขอบเขตที่จะถูกจำกัดด้วยความจำที่เรียกใช้ในขณะนั้น กับผมขอจบ กับผมนายสารุตแขกเต้ และนายอนุชิตดวงบุเรขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ